สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับผม อ่ะ พามาดูทีมงานจารย์ชูครับ หน้างานจารย์ชูครับผม วันนี้ก็เหลือรถดำ2คันครับผม เป็นงานทอย เอาดินโพนออกไปเทนู่นครับ ปากบ่อ โอ้ เจ้าวาเลนไทน์ครับ หลังจาก เมื่อวานนี้โหลดหนักครับ วันนี้ก็หายแล้วจวดเลยจารย์ชู เมื่อวานนี้โหลดแบบว่าหนักมากครับเมื่อวาน นี่ ใกล้เสร็จแล้วครับ เหลืออีกไม่กี่เที่ยวก็เสร็จแล้ว วันนี้ครับ นี่อาจารย์ชูขุด ตรงนี้เสร็จก็ ไปงานแต่งครับ น่าจะไปยามตอนบ่ายๆนู่นละมั้ง น่าจะเสร็จก่อนเที่ยงอยู่ แต่ผมไม่ได้ไปหรอก ผมติดธุระครับ เหลือแค่ดินบริเวณตรงนี้แหละพี่น้องอยู่ประมาณคนละ 2-3 เที่ยวก็หมดละ เมื่อกี้อาจารย์ชูเล่นของใหญ่ครับ เอาตอไม้ออก อย่างดุเดือด ไปแล้วไปแล้วครับต่อแต้มครับ ไม่มีจมแล้ว วิ่งได้สบายสบาย นี่ครับ เอาแค่ดินโพนตรงนี้ออกครับ นี่ครับเทคูสะครับผม นี่ทอยเทคูสะตรงนี้แหละ อาจารย์ชูขุดนี่เสร็จก็เอาตอไม้ออกครับ ตอไม้ที่เขาล้มไว้เนี่ย เอาออกให้เขาครับ เอามาใส่สระที่อาจารย์ชูขุดนั่นแหละ จวดเลยงานนี้ครับ งานนี้จวดจวดเลยครับงานนี้ ไป ไป ถ้าดินโพนนี่ไปปูทำทางนี่แน่นมากเลยนะ แหม่ขับพลิ้วเลยตอนนี้หลังจากหายโหลด เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ อะไร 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 อะไรอะ อู้ ปาด หนู อู้ ว้า หนูตัวเบ้อเร่อเลย ปาด หนูอะไรเนี่ย อู้ หนูอะไรครับนี่ หนูพุก ป๊าด ตัวเบ้อเร่อเลยว่ะ เออ มดแดง บักห่ามึงเอ้ย โยนไปแล้ว อู้ ได้แล้ว ตัวเบ้อเร่อเลย ป๊าด
ตายยัง ตายยังเนี่ย
ใส่บ่ได้ยังเนี่ย
ต้องเอาแมคโคร เฮ้ย งู
ไอ้วะ
งู งู งู
งูหยัง
งู งูดินนะ งูดิน งูดิน
งูดิน
ครับ
ไปเลย ตาย่าน
อู้ ตัวกี่ขีดนี่ อู้ ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ อ๋อ
ตัว บ่เก็ตอยู่บ่
ฮะ
บ่เก็ตอยู่บ่
หนูรู้ว่างูกันแน่เนี่ย งูอะ เจองูนี่
เออ งานนี้ครับ มีหนูด้วย มีอีกไหม ในโพนครับ พี่ตินมาแล้ว ฮะ หนู ได้อยู่นู่นน่ะ ตัวเบ้อเร่อเลย แกกำลังยิง ผลสุดท้ายไม่ได้ยิง แกจับก่อน ตัวเบ้อเร่อเลย ยู ใหญ่กว่าแขนอีก นี่ นี่ ตัวเท่านี้เลย นี่ นี่ เนี่ย ตัวเท่านี้แหละ นู่น อยู่นู่น ดู ดู
ปลวกเยอะด้วยนี่
เยอะ นู่น อยู่นู่น ได้หนูครับ หนูตัวเบ้อเร่อเลย ดูดิ เนี่ย
ช่องยูทูบเจ้าอะไร
พอเด้อนี่ พอเด้อนี่
โอ้ ตามผู้ยืนข้างหลัง
เอา พ่อใหญ่
ฮะ
ฮะ
เอามานี่เลย
เอา นี่
โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ